คุยแล้วเหรอต้องมาวันนี้ไหมเมื่อวานเพิ่งไปวิ่งกับพี่ตูนมา
ฉันนัดคุณลงคิวมานานมากแล้วนะคะคุณสามีคะ
อะไรวะ
โอ้ย
โอน้ำมันบักแตงโม โอน้ำมันบักสมโอ โอนี่คงเป็นบักพร้าวน้ำหอม โอจังมานูนอองตองแท่โอคือเป็นตะมันยกร่องแท่นงอ ปาดโอ้ตาย
ตอนนี้ก็จะออกไป <laughs> ซื้อของขวัญเพราะว่าวันนี้เราเราจะถ่ายภาพ Photoshoot ก็เหมือนเก็บไว้เป็นที่ระลึกสำหรับตอนท้องก็เหมือนเหมือนตอนท้อง dylan แล้วก็มีจัดแบบเป็น Photoshoot ถ่ายไว้แต่รอบนี้ที่ท้องคนที่สองเนี่ยมันจะยากกว่าเดิมเพราะรอบแรกอะเป็นแค่เดทกับพี่แมทรอบนี้เนี่ยมี dylan ด้วยซึ่งเราเห็นแล้วจากงานโฆษณาที่เราทำ ว่าถ่ายภาพนิ่งยากมากวันนั้นก็คือแม่ก็เตรียมตัวไปเพราะว่าเรารู้ว่าเราจะต้องทำงานแล้วมีลูกด้วยยากแน่ๆเราก็รู้ว่าลูกเราเนี่ยจะต้องมีอะไรมาแลกเปลี่ยน <laughs> ก็เลยต้องไปซื้อของขวัญมาก่อนหอบออกกำลังกาย cardio แต่เช้าแต่ก็โอเคก็ได้ได้ของขวัญไปเราก็คือใช้เวลานานกว่าเพราะเป็นผู้หญิงก็ต้องแต่งตัวแล้ววันนั้นก็คือออกไปตั้งแต่เช้าเลยเจ๊เราจะทำผมยังไง
เอาจริงว่ามันไม่รู้เลยอะ
ทำไม
ก็
เสื้อผ้า
จะไม่ไม่มา ปัญหาที่เจจะบอกว่าหนึ่งชุดหนูยังไม่มาสองยังไม่เห็นสามยังไม่ได้ fitting แต่ตอนเนี้ยสำคัญกว่าคือพี่แมทมีเวลา limit
ใช่พี่แมทอะต้องออกไปรายการสดวันนี้พี่แมทคือ
โอ้สดอีก
พิธีกรมวยข้าวสารและสด
สดด้วย
on air สด
เลิศ
เร็วเลยค่ะเร็วเลยค่ะตั้งผมเลย
ก็รอไปค่ะครึ่งวันไปแล้วก็รอไปค่ะจริงๆแล้วนัดคิวพี่แมทไว้นานมากแล้วแล้วก็จดไว้ในสมุดคิวด้วยว่าเออวันนี้จะมี Photoshoot ด้วยเราก็ไม่ได้แบบเตือนเขาอีกทีเพราะเราก็คิดว่าเขาจะจำได้
ผู้ช่วย
ซึ่งตอนนี้เป็นเวลา สิบโมงสี่สิบ
ฮะ
แล้วผัวอยู่ไหน <laughs> ตื่นหรือยังส่องคุณสามีที่บ้านอยู่แต่กล้องไม่ work ค่ะ
เปล่ามันปิดกล้อง
ดีแล้วปิดกล้องเหรอ
เปล่าอินผัวนี่แหละปิดกล้องไม่ให้ดูแม่ง
ไม่ คือปกติเราจะแอบดูได้ไงว่าที่บ้านเนี่ยเป็นยังไงแล้วแต่เห็นแค่สนามหญ้าอย่างเดียวข้างในบ้านคือไม่รู้ว่าคุณคุณสามีและลูกตื่นหรือยังแต่เมื่อกี้เอามายังไม่ตื่นนะสมมติว่าพี่แมท
ตื่นหรือยัง เออ
late วันนี้ก็ช่วยไม่ได้นะคะเพราะว่าคุณมา late เอง
เฮ้ยงานเขาเว้ยอันนี้งานสดเว้ย
ไม่รู้ว่าคุณก็ต้องหาวิธีแก้ไขเอง
เอาละมึง
ตอนนี้เที่ยงจะครึ่งแล้วพี่แมทก็ยังไม่มาโทรตาม matthew ดิน ไม่ตื่นค่ะ ลืมค่ะ ว่ายน้ำค่ะ จ้า เที่ยงคืนยังไม่รับ ก็ถ้ามันเลทก็ช่างมัน
ลืมไปนิดนึงว่าเราจะต้องทำอะไรในวันนั้น วันหนึ่งเราก็ทำอะไรแบบบ้าบอเยอะแยะไปหมดอยู่แล้วแหละ แล้ววันนั้นก็เป็นวันที่มีโอกาสได้อยู่บ้านกับ dylan อยู่กับลูกก็เล่นไปเรื่อย จน มีคนโทรมา
Here we go.
ฮัลโหล Whoa What's up อะไรไปไหน
Oh.
Where
Um.
What are you talking about อะไรวะ
Why not?
Oh, today? Shit, I'm so tired. My God, I just ran yesterday. Let's just make it another day. Oh, fuck, I'm so tired.
แต่สรุปจำไม่ได้
เซตสองจ้า
แล้วสามีก็ยังไม่มาค่ะ
ยังไม่มาจ้านัดกันยังไงอะเล่าสิ
โทรตามแล้วบอกว่าวันนี้เหรอ
อ้าว คุยกันหรือยัง
คุยแล้วเหรอต้องมาวันนี้ไหมเมื่อวานเพิ่งไปวิ่งกับพี่ตูนมาฉันนัดคุณลงคิวมานานมากแล้วนะคะ
หืม เออ
คุณสามีคะ
นี่เมียนะ
อย่ามาถามนะคะว่าว่าวันนี้เหรอ
เออนี่งานภรรยานะ
เปิดนม
นี่งาน
คนท้องที่ฮอร์โมนปุ้งปังอยู่นะคะ
เออไม่ได้นะ ชุดสองแล้วจ้าดูกันว่าคุณสามีจะมากี่โมง
และลูก
และลูกด้วย
คือบอกว่าวันนี้มันไม่ใช่ถ่ายเดี่ยวนะ วันนี้มันคือภาพครอบครัวภาพครอบครัว
ใช่รวมหมด
แต่ตอนนี้มีแต่อีแม่ตัวเดียวเนี่ย รอแต่ตัวคุณลูกและคุณพ่อเนี่ยแหละค่ะ เมื่อไหร่จะมา
พี่น้อยเดี๋ยวต้องไปแล้ววะ ลืมไปว่าต้องถ่ายเนี่ย
คนที่ได้เขาถ่ายแบบน่ะ แม่ไม่รู้เหรอ
ลืมดิก็ลืมไง โอ้ยเหนื่อยชิบหายเลยขาก็ปวด
ยังไม่มาอีกเหรอ
ช
บีบคอ โอ้ย
ำวันนี้เมียมีแค่สามชุดถ่ายไปแล้วสอง
ถ่ายหมดแล้วนี่
ได้ข่าวได้ข่าวผัวทำงานสี่โมงปะคะ
ไม่ต้องไปทำนะ
<laughs> อ่ะ
ถ้างานนี้ไม่เสร็จไม่ต้องไป
นี่กำลังโทรหาใช่ไหม
คือเราก็ไม่รับสายอ่ะ
มี อ่าไม่รับสายอ่ะแสดงว่าเขารู้
ไม่ทันเดี๋ยวไม่ทันเดี๋ยว Dylan.
เขาจะตีกันไหมเออเออ
คืนนี้ถีบไปนอนนอกห้อง
ten fight ten
นี่แหละ คู่ต่อไป ten fight ten Lydia matthew
โอ้
อ่ะไม่รับ
เอ้าคิดหรือว่าจะหลบฉันได้
อยู่ไหนกันคะแยกไหน แยกปากซอยบ้าน ทำไมนานจังเลย
Let's go, let's go, let's go, Dylan, come on, let's go. Have a oh, bring the dinosaur. Come. Bring the dinosaur down. Okay, mommy's wait, let's go. You ready? Ooh, okay, big boy, here we go.
That was the
เรามาถึงแล้วทุกคนก็รู้ว่าเราสายเพราะว่าเชื่อว่าเมียคงไปพูดว่าเฮ้ยทำไมมาสายลืมอีกแล้วอย่างงู้นอย่างนี้อ้าวแม่ก็ใส่ไปสุดเราไปถึงแล้วก็เพื่อที่จะให้คนเขารู้ว่าเรามาแล้ว ขึ้นเวทีมันก็ต้องมีเพลงเปิดตัวออกรายการก็มีเพลงเปิดตัวเพราะฉะนั้นไปถ่ายแบบก็ต้องมีเพลงเปิดตัว
From the depths of the sea,
ได้
to the Snoop Doggy Dogg, funky yes, the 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 I went solo on that ass, but it's still the same.
อ้าว อะไร เรื่องเลย
ทำอะไรลูกมา
ฮะ
ทำอะไรลูกมา
ไม่ทำอะไรก็เจอแม่ก็ร้องเลยไง
อ่ะก็โทรตามไงก็ดูบอกว่าจะบอกนี่สี่โมงไม่ใช่เหรอ
จำได้
แล้วตัดสายทิ้งด้วย
อะไรวะแค่ทำอย่างอื่นอยู่แล้วมันก็ไปไม่ทันก็มันเลทนิดหน่อยมันอยู่ใกล้บ้านเองจะไปอะไรนักหนามันก็แค่ถ่ายรูปของเราไปมันไม่ได้เป็นงานจ้างงาน formal ซะหน่อยเราก็ไปถึงก็มีเวลาถ่ายเท่าที่มันได้อยู่สุดท้ายเราก็สบายอยู่แล้วแล้วก็นี่ก็นายแบบเก่าโอ้โหนี่ก็นายแบบเก่า
นี่ก็นายแบบเก่า
โอ้ยแล้วตัวเองก็ต้องไปรายการสดตอนเย็นก็ทำให้เราบีบเวลามาก มันไม่ใช่การถ่ายทำที่เป็นแค่พ่อกับแม่มีลูกด้วยมี dylan ด้วยก็มันก็ใช้เวลา <laughs> กว่าจะได้แต่ละช็อต So cute dylan
เอาไว้ข้างก่อนไว้ไม่
เดี๋ยวถอดรองเท้าอ่ะ
เล็กนี่ก่อน
ตอนถ่ายก็กว่าจะได้แต่ละช็อตก็เป็นอะไรที่ยากมากเพราะว่า dylan วันนั้นไม่รู้ไปโดนตัวไหนมาวิ่งไม่หยุดเลย อุ้ย dylan หมาหมา coming oh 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 no oh no the dog it's coming dylan
เจอแล้วเย้ ปกติก็มีการถ่ายนู่นถ่ายนี่ทำงานอะไรมาบ้างแล้ว ตัวเขาค่อนข้างจะโอเคนะ แต่ว่าวันนั้นผมไม่รู้สิเวลาเหมือนว่าคนมันเยอะ จะเป็นห้องที่มันไม่ไม่ใหญ่มันค่อนข้างจะเล็ก แล้วก็คนเข้าไปอยู่วันยี่สิบสามสิบคนทำให้เขาแบบว่าตื่นเต้นคึกขึ้นมา อยากจะเต้นก็เต้น อยากจะเดินวิ่งก็ดึงก็ก็วิ่งกันไป พอจะให้อยู่นิ่งๆ หน้ากล้องอ่ะ ไม่นิ่ง ตามสไตล์ก็เด็กผู้ชายก็สนไว้ก่อนก็โอเค แต่พวกเราก็เหนื่อยหน่อยนะ
เรียกว่าช่างภาพมันต้องเก่งมาก เพราะว่าต้องคอยรัวชัตเตอร์ตลอดเวลาเพื่อให้ได้ช็อตที่ดี แต่ทุกอย่างก็ก็ลงเอยด้วยดีค่ะ ถึงแม้จะมีเรื่องให้ปวดหัว
ผมว่ารูปออกมาดี
<laughs> ได้รูปที่
เปลี่ยนหน้าเปลี่ยนหน้า
คนทำงานก็ลุ้นไปว่าพี่แมทจะออกทันหรือเปล่า เพราะว่าเป็นรายการมวยสดที่ข้าวสาร ซึ่งเราเดินทางจากเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราไปถึงข้าวสาร และวันนั้นฝนตกหนักมาก
รีบรีบรีบเร็วๆเลยวิ่งวิ่งวิ่งกับพี่ตูน
คืออะไร
แล้วก็ถอดกันเห็นเห็นแล้วพูดเลยพูดเลยว่าชอบถอดตรงนี้นี่นี่แล้วดูคนนี้นั่งมอง
ตั้งอ่ะ
สีด้วย
ทันไหมคะ ทันไหมคะ
Bye, Dylan.
ไปใส่เลย
Kiss daddy. No.
คิดเสร็จนี้ด้วยโอเคเดี๋ยวป้าน้อยเปลี่ยนให้อ่ะ
Daddy ไปแล้ว
คิดเสร็จนี้ก่อน
Kiss, kiss, kiss. See you tonight.
ฮักแต่เดียว
Bye bye. Bye. See you later.
Good luck
อืม
เอาให้ทันนะคะพี่มา
ไปแล้วครับทุกคนขอบคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ฟ้าสวัสดี
พี่
พี่แม่สวัสดีค่ะพี่
ขอช็อตแบบเนี้ยโลโมอ่ะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวหน้ารถหน้าหน้าหน้ารถ
บาย สุดท้ายเราก็ก็ได้ไปนะ late late นิดหน่อย ก็ยังสามารถไปถ่ายแล้วก็ให้มันออกมาก็ก็ก็ดูดีแหละผมว่าโอเค ไม่เป็นไรหรอก late นิดหน่อยของงี้ต้องขอโทษทุกคนนะครับสำหรับการไป late ในการถ่ายแบบครอบครัวของเราเองในวันนั้นนะครับ ไม่น่าจะเป็นเรื่องใหญ่แต่มันก็เป็นได้ เพราะผู้หญิงคนนี้ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา